แวบวันนี้นะคะ เราวาร์ปกันมาอยู่ที่ประเทศมาเลเซียแล้วเราอยู่ในงานอะไรอลิน
มาเลเซีย Goodyear 125 ปี In Motion ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าในงานนี้นะก็จะมีการแสดงนวัตกรรมนะเยอะแยะมากมายของทาง Goodyear นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไปทำอะไรกัน
เราจะไป test drive กันค่ะ
นี่ที่สนามเซปังนะคะ เกิดมาก็ยังไม่เคย test drive ในสนามแข่งเลยเนาะ
ใช
อยาก่รู้มากเลยว่ายาง Goodyear จะเป็นไง แอบบอกนิดนึงค่ะ เราเนี่ยมียางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ของทาง Goodyear อีกแล้วนะเปิดตัววันนี้นะ
เปิดตัววันนี้เนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมารอติดตามว่าเป็นไงบ้าง อ้าวเดี๋ยวไปดูกัน อีก part นึงที่น่าสนใจนะคะก็คือการแสดงนวัตกรรมเนี่ยของทาง Goodyear ต้องบอกว่าต่อจากนี้ไปนะคะ Goodyear เนี่ยไม่ได้ขายแค่ยางนะทุกคน แต่ว่าเขาขายในส่วนที่เป็นนวัตกรรมด้วยแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบรนด์คู่แข่งนะคะก็สามารถจะมาซื้อเนี่ยนวัตกรรมตรงนี้เพื่อไปใช้งานเนี่ยในแบรนด์ตัวเองได้ค่ะเดี๋ยวพามาดูด้านในนะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นแสดงบอกว่าเอ้ยเจ้าตัวนวัตกรรมตรงนี้นะคะมันสามารถทำให้ตัวยางเนี่ยมัน performance เนี่ยดีขึ้นมากแค่ไหนนะคะมีความนุ่มมากขึ้นแค่ไหนนะคะแล้วก็เหมาะกับเอาไปใช้กับตัวไหนบ้างนะก็เดี๋ยวพาดูกันละกันมาดูโซนแรกนะคะเป็นการแสดงนวัตกรรมต่างๆค่ะเริ่มจากอันแรกเป็น Aero Tire นะคล้ายๆกับนี่เลยเหมือนยานอวกาศนะหรือว่าเป็นแบบโดรนตัวใหญ่ๆนะแต่ว่าอุ้มว่าน่าจะเป็นแนวยานอวกาศแล้วดูความเท่ของเขาดิเห็นไหม ก็คือลมเนี่ยมันจะทะลุผ่านไปนะคะทำให้มันเกิดการลอยได้นะคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแค่คอนเซปต์นะแต่ว่าโคตรเท่เลยนะต่อกันที่ตัวที่2นะคะตัวนี้จะเป็น Airless Tire นะเดี๋ยวให้ดูในคลิปก่อนนะคะจริงๆเนี่ยใครที่ติดตามเรื่องของยางนะน่าจะเคยเห็นยางตัวนี้แล้วก็คือยางเนี่ยที่ไม่ต้องมีการเติมลมเลยนี่ก็มีการทดลองใช้กันไปแล้วนะคะสำหรับตัวยางตัวนี้นะเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะสังเกตดูว่าตัวยางเนี่ย มันจะเป็นแบบทะลุแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยยางเท่ ยางทะลุนะคะไม่ต้องเติมลมเลยแล้วก็สามารถใช้งานเนี่ยบนถนนจริงๆได้นะ และตัวที่3ที่มาโชว์วันนี้นะคะเป็น Eagle 360 Urban ค่ะลักษณะของตัวยางเนี่ยจะเป็นแบบ360องศานะคะก็คือจะเป็นวงๆแบบนี้นะเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะก็น่าจะเป็นในมุมของคอนเซปต์นะซึ่งอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นจริงๆนะคะลักษณะของเขาเนี่ยมันก็จะไปอยู่ใน อุตสาหกรรมได้หลากหลายอุตสาหกรรมนะคะตามที่เห็นอยู่ในคลิปนะตอนนี้เลย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นตัว Triple Tube ค่ะก็คือจะเป็น3ยางซ้อนกันนี่พาไปดูตัวจริงนะคะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่เป็น3ยางซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแต่ละชั้นยางเนี่ยก็จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนั่นเอง และสำหรับอันสุดท้ายอันนี้นะคะ จะเป็นยาง LF 30 Electrify ค่ะ ตัวจริงเนี่ยใหญ่มาก นี่เป็นการ collab นะคะ ร่วมกับทาง Lexus LF 30 นะ เป็นตัวคอนเซปต์นะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นจริงๆนะ ขอบยางนี่คือ โอ้โห ใหญ่จริงๆ 35 ทุกคน
จะพามาดูนะคะ อันนี้ Goodyear เขาก็มีนวัตกรรมเรื่องของ sustainability ก็คือผลิตยางจากถั่วจากพืชเนาะจากธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ 100% ไปดูกันเป็นยังไง มา นี่คือยางที่เขาบอกว่าทำจาก พืชธรรมชาตินี่ดูมาดูว่ามีอะไรบ้าง
ข้างหลังนั่นน่ะ อันนี้คือวัตถุดิบของเขา
ใช่ดู ทำไมเขาใช้เยอะจัง
ก็คือมันสามารถย่อยสลายได้
ใช่เขาบอกมันจะสามารถย่อยสลายได้
90% เลย ไม่นึกเลยนะวันหนึ่งจะแบบ
ใช่
นอกจากนวัตกรรมต่างๆนะคะ ที่ทาง Goodyear เนี่ยเอามาโชว์แล้วค่ะ เขาก็มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ถึง 4 รุ่นด้วยกันค่ะ เริ่มจากรุ่นแรกก่อนละกันนะ ก็จะเป็น Eagle F1 Asymmetric 6 ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะสานต่อนะในเรื่องของทั้งความหรูหรา ทั้งสมรรถนะนะคะ แล้วก็การเบรกที่โดดเด่น การควบคุมทิศทางที่ดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเหมาะนะสำหรับ Luxury Car สุดๆไปเลย ไปกันต่อที่รุ่น Assurance maxguard นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ 2 in 1 Protection ค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องของความทนทาน การยึดเกาะถนนเปียกแล้วก็เงียบนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Grip Protection แล้วก็ Impact Protection ด้วย ส่วนใครเป็นสายลุยนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะกับ Wrangler Duratrac RT ขึ้นชื่อเรื่องความลุยทุกสภาพถนนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันสึกช้า วิ่งได้ไกลเหมาะกับรถที่เป็น 4 wheel drive มากๆเลย และตัวที่อุ้มนะคะ สนใจมากๆเลยเป็นตัวนี้ค่ะ กับยางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ชื่อรุ่นว่า Electric Drive นะคะ ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยก็คือนอกจากจะวิ่งแล้วมันเงียบนะคะ เรื่องการออกตัวที่ไม่เหมือนรถสันดาปแล้ว มีเรื่องของการรับน้ำหนักนะที่เป็นแบบมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่อีกด้วยค่ะ งานนี้เนี่ยเราไม่ได้ทดสอบตัวนี้กันนะคะ แต่ว่าอุ้มรอคอยเลยว่าเข้าไทยเมื่อไหร่จะต้องไปจัดมาให้ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ เราดูนวัตกรรม เราดูสินค้าเปิดใหม่ไปแล้ว เราไปที่สนามแข่งกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถึงรอบแล้วนะคะ ถึงรอบแล้ว ยังไม่เคยขับในสนามแข่งนะ แอบตื่นเต้นแอบตื่นเต้นเดี๋ยวมาดูกันว่าสถานีแรกเป็นยังไง โอเค I think I'm ready เรากำลังจะเริ่มกันแล้วนะคะ นี่เราอยู่กับ instructor ของเรา เหมือนที่บอกไปนะคะ ยางตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับทั้งขับทางไกลแล้วก็ถนนนะคะ ที่แบบตรงไหนก็ได้เลยนะ เหมาะกับรถหลากหลายประเภทเลย เดี๋ยวเราจะเข้าสลาลมกันแล้วนะคะ ไปแล้วเราจะไปแบบเบาๆนะ เราจะไปแบบเบาๆกันก่อน เลี้ยวขวา เข้าซ้าย โอ้นุ่มนวลมาก ถือว่านุ่มนวลมาก โอ้ sorry โอเค ซ้าย ขวา นุ่มมากแล้วก็แทบจะ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ ก็คือนี่ขนาดไม่ใช่รถสำหรับแบบรถไฟฟ้านะคะ ยังทำออกมาได้นุ่มนวลขนาดนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับ stage นี้ถือว่าดีถือว่าดีมาก Thank you very much. Stage ที่ 2 นะคะ นี่เลยเป็นยางตัวใหม่ของเขานะคะ คือ Wrangler Duratec RT นะ ก็จะเหมาะสำหรับการขับรถที่เป็นแบบออฟโรดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองดูนะ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่จะได้ลองขับแบบที่เป็นออฟโรดกันจริงๆโอ้โหตื่นเต้นแล้วเนี่ย เอาแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะไปกันแล้วโอ้ <laughs> Oh my god Oh my god ไม่เคยขับอะไรอย่างนี้เลย Oh my god แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ย เอาจริง ข้างล่างนี่มันเป็น
Okay, for the second exercise, we will be using the right baby mountain.
เนินสูงมาก
We just drive slow
Oh my god
and slowly go up the hill.
ขึ้นมาเลยเหรอ
เออ เอออ่ะ อ่ะ เออ เออเอาให้ดูทางให้ดูทาง
เราต้อง stop ป่ะ
เออ stop at the hill แล้วก็ค่อยๆค่อยๆลง
แล้วก็ลง
slowly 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 เออ ก็ slow ไง
Roland, update me once the last car is done.
เราจะไป water splash กันนะคะ
40
40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าว
Sky go.
ตื่นเต้นจังเลยเลี้ยวไปตามทางเออไปตามทางเออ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 
ไปตามทางเออ
We can do it.
เมื่อกี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่มาทดสอบอะไรแบบนี้นะคะ จังหวะที่เบรกอะแล้วเบรกบนพื้นเปียกด้วยอะรู้สึกมั่นคงมากเลยอะอันนี้ถือเป็นข้อดีมากๆของยางตัวนี้เลย มาถึงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาอยู่ที่เขาเรียกว่านะเป็น track นะคะที่ยาวที่สุดของวันนี้แหละเป็น Eagle F1 Asymmetric 6 นะคะ ก็เรียกว่าเป็นยางตัวใหม่เนี่ยสำหรับแบบ hypercar เนาะก็เดี๋ยวไปลองขับกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะมันไม่ใช่น้อยเลย และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะที่อุ้มเนี่ยมาทำการทดสอบนะคะ ตัวยางเนี่ยที่ของทาง Goodyear เนี่ยถึงสนามเซปังมาเลเซียนะคะ ก็ต้องบอกว่าประทับใจนะถึงจะเป็นการ test แต่ละ pit นะแบบสั้นๆนะคะ แต่ก็ได้อะไรกลับไปเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะตัวนี้นะตัวล่าสุดนะคะที่เป็น Eagle F1 Asymmetric 6 นะคะ จะบอกว่า performance ของมันเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปใส่เนี่ยรถแรงๆนะเมื่อกี้อุ้มเหยียบนะคะ 165 นะโอ้โหมันมากนะคะ แล้วก็รู้สึกถึงความมั่นคงนะคะ ในการขับขี่สุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง 4 ยางเนี่ยที่ทุกคนเห็นกันไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอแล้วกันว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่สำหรับอุ้มเองเนี่ยก็รอนะคะ เป็นยางสำหรับรถ EV นะ ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าอุ้มจัดแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มขอจบนะคะ ตัวคลิปนี้ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ